สินเจ้ากับปังหน้ามันมากหน้าโคตรมันหน้าอย่างมันอะงอนตุกี้เฮ้ยกุ๊กกุ๊กี้นนองอนกุนน๊กกุ๊กไม่ใช่งอนพี่ตุก,กี้หรอไม่ใช่ก,กุ๊ก,กี้งอนก,กุ๊ก,กี้งอนกุ๊กี้มิงล่าอะไรนะขอบคุณน,นะอะไรนะ ไม่ใช่อะไรนะกลุ่มกลุ่มเอิญกรเอิญกรําเอิญกรเอิญน่าใส่มากปกติพี่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ด้วยหน้าเลยนิดนึงเหรอแต่ว่าหน้ามันมากใส่กว่าออกยังเนี่ยมันแห้งละมันเริ่มแห้งละหน้าเราจะใส่แต่ว่าเราไม่ใส่เกงไหนนะครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย จิเออได้เหเหมือนเจ้าหมิงลาส h ัสดีครับสวักท่านกคนตั้งแต่ตั้งต่ั้งแต่้งแต่ตังแต่ตั้าแต่ตั้งแตรั้งแต่้งหล่ังแต่ต้งแั้งแต่จง่ั้งแ่าร่ั้ง้งแต่ัง่ารแั้งแตงแะ่่ตัน้แต่ง่ังแั้ต้แต่ัต่ตั้้ต I check every single note นะโอลาทำอะไรกันอยู่ครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ Tomorrow we are going to have a fan meet in Vietnam First fan meeting in Vietnam Yes in Ho Chi Minh ใช่ไหมเราอยู่ใช่ใช่โฮจิมิน n h And we have อะไรวะ CG เหรอเขาเรียกอะไรนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย หรือว่ามีพลังงานมันคืออะไรอ่ะอะไรที่ม,มัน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 ไอที่เราไปดูที่ M B K อ่ะโปรเจกต์เหรอโปรเจกต์อ๋อ N we h a v e project อ n v i น t ว a m นามนะครับเราต้องหยยบเข้ามาหน้าหน้า,หน,าหน่อยไฟโดนไฟไฟ oh. ไฟเหลืองโอ้โหหน้าใสปะหน้าพี่ไปเต็มเต็มอ่ะไม่มีไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ติดหน้าผมอะ่ะติดอยู่ในใจเฮ้ยสวัสดีครับทุกคนนี่เนี่ยมาร์กหน้าผมเริ่มแห้งแล้วแดดแดดแดด เออออรรถเป็นไงว,วันนี้ไปกิน <c oughs> วันนี้ไปกินออาหารเวียดนามมาร <c oughs> ้านดังร้านดังอร่อยมาก I love star wars l o I love you too เขาบอกไม่ใส่แล้วโหใจร้ายนะพี่มิกรักแต่ลูกตัวเองน้องนึงไม่รักหรอกไม่ใส่ตรงไหนเอาหน้าอวดสินี่นืมอ,อ,อืม โอ้โหเหนียวจริงก็เลยเอาหน้าออกไงเพราะว่ามันเพิ่งหมักหน้าเสร็จอะไรเนี่ยปากกาปากกาเอ้าอะไรปากกานี่มันไม่ใช่ปากกามันคือดินสอเขียนฟิวเดี๋ยวผมเขียนให้ปะเดี๋ยวเขียนให้เอาเรื่ดี๋ยวผมวาดให้จริงมันวาดได้เรามาไลฟ์ในื่องๆแนวการอะไรเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ไลฟ์มานานมากเลยนะแล้วก็เรามาคุยกันทุกคนผมบอกในสตรีมด้วยว่าผมอาจจะมาไลฟ์หาโอกาสมาเวลามาไลฟ์ ในในติในในไอจีมีโปรดัก์หน้าเข้ายังนะอืมอรูน้น่นใส่กว่าจบทำไมต้องแข่งกันอะไม่ได้เลยลูกพี่มันเก่งที่สุดแล้วไม่มีใครดีท่าลูกพี่แล้วพี่มิกน้ำวันมาดึกเลยมาดึกครับเพราะว่าใช่พึ่งเสร็จแบบว่าพึ่งเคลียร์อะไร,เ,รเสร็จต่างมาเลยใช่พึ่งพิ่งเสร็จธุระแล้วก็ เพิ่งเจอแฟนได้เจอแฟนขับเวียดนามด้วย <c oughs> เป็นครั้งแรกแล้วก,ก็เราก็ได้ไปทานข้าวในเต้นเต้นเดดี Daddy ้ให้ดูไงฟ้ารักเต้นแบบเต,เต้นแบบที่เต้นให้พี่ดูเมื่อกี้ฮะเต้นแบบที่เต้นให้พี่ดูเมื่อกี้เราต้องเปิดซาวอะเต้นได้หรออืมเราวางกล้องไว้เฉดเด็ดนะ Seg l เคไม,มีอยู่ <c oughs> รูปพิมพ์ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเป็นเรื่องปกติพี่ก็ไม่ไมีเต <c oughs> ้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ น้องกิตมาว่ะสวัสดีครับสวัสดีกิตตินสวัสดีนาเหมือนเต้าอ,อูเฮ้ยไปไม่เป็นแล้วสวัสดีปลาแป๊กเฮ้ยปลาแป้งสวัสดี เลอ้อนพ่อเลยอ้อนพ่อเลยพ่อสวัสดีวันพ่อสวัสดีครับเฮ้ยเราจะปิวไหมอ่ะไม่เอาอย่าคิดถึงยังเลยผมณประแป้งไม่ค่อยอยากเปิดเพลงในในในเท่าไหร่ใช่มันมันมันปิวอ่ะผมเคยเปิดเพลงเทสมีรู้ป่ะตอนนั้นไลฟ์ในไอจนี่แหละแล้วก็ปิวเลยไลฟ์ปิวเลยเขาบอกว่าให้สอนเต้นเลย ดีี๋ยวพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ปลอดภัยเราพาทัวร์กองแก๊งดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยอ้าวรถเต้นหนึ่งสองสามไปมาชุ่กะเดดีหมดใจเลยที่ไปให้พ่อรักที่มีใจไว้เจอมาเจอหน่อยมาดีมาเวียดนามอยู่เวียดนามหรือตรงนี้มึมน มันเม็ดพี่รู้แหละดึงดึงไม่ใช่นี่อะสว่างยังไม่ไม่ได้เฮ้ยแต่เราจะถือแบบนี้ตลอดเลยอ่ะมันน่ากลัวว่ะไปดีกว่าทุกคนไปแล้วไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวยิ่งไลฟ์เดี๋ยวคนดูเยอะใช่ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนนะครับเฮ้ยแอมยวนุ่นแอมยวนุ่น เฮลโลสวเสดีคุผมปวดอันนี้ดีกว่าอะไรพี่จะขับในนี้เลยเหรอเพ๊บหนึ่งนะเรียวเียวมากเลยอ่ะไอ้นี่มันโมโนวิวนี่ของจริงนะผมรู้สึกว่าช่วยชีวิตผมได้เยอะคือไม่เดินเลยเนี่ยไม่เป็นไม่ไม่เดินแล้ว ไปแบบในที่แอร์พอร์ตคือแบบเดินไม่ไปเลยที่ไรนะแอร์พอร์ตแอร์พอร์ตไอ้หรือว่าตรงนี้โอเควะตรงนี้โอเค้ยตรงนี้เต็นตกได้สินจาวเอ้ยเป็นต่ออยู่มามาเลเซียเอ้สิงคโปร์เฮ้ยเป็นต่ออยากไปสิงคโปร์อะไปด้วยดิเป็นต่อเฮ้ยเฮ้ยอ้ยตกใจมดเลยคิดถึงเป็นต่อจัง ห้าหกเจ็ดแปดไม่ไหวแล้วใส่ฟิลเตอร์ดีว่ะอืมโอเคค่อยดูแบบคนเรามันอยู่ได้ด้ยฟิลเตอร์นะใครจะมาหน้าสดหน้าใสไปดสิงคโปร์<ม>เลิกมากพูด,พดแค่นี้แล้วสิงคโปร์มีต้าอู่ได้หรือยังครับสิงคโปร์มีออารดได้หรือยังจรีด i n g from USA I love you guys <laughs> มาชูกาแดดตีหายใจไปต่อบอกว่ามาสิงคโปร์ดีมากดีมากโอยอยากไปเที่ยวไม่เคยไปสิงคโปร์เลยสิงคโปร์รอดช่องโลมิตเฉากล้วยมาแล้วครับเฮ้ยตรงนี้น่าใสครับรถไหนต้งไหนตรงนี้ขาวฮ่องกองก็เลิศ you can react to bad bunny สอง bad bunny สองคืออะไร อินโดนีเซียคิดถึงมากฟอร์มไทยแลนด์นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถไปหาพี่เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้น่าดีตรงนี้ดเหรอเมื่อไหร่โปรดักจะเข้านะจริงสกินเราก็เริ่มดีแล้วนะเราใช้มาันนะเดี๋ยวผมขอแลนดิ้งจอดถอยจอดแบบนั้นึงนะพี่ที่ผมกำลังถอยจอดอยู่พี่อินทนนท์สวัสดีครับสินเจ้าไทยแลนด์ก็เลิศไทยแลนด์ดีที่สุดเราเรียกคำว่าอะไรมากเอิ ơ กัมเอิญกัมเอิญไออ่ะที่ทีทีอทีเอ้อันเอเอิญเอ่อวันเ,อ,เ,อ,เ,อ,เอ,อะไรนะที่แบบว่ารักผมรักคุณอะไรนะอันอันอันเี้ยเอ็มอันเี้ยเอม็มเอมเอ้ยนแี้ว่มปลว่ารักใช่เอ็มแปลว่ารักใช่ แอบไม่ใช่แ,แอบแปลว่าผมแต่รู้รูว่าร like ักไอเนี้อเนี้ยเยนผมว่าผม<ด>ชอบผมชอบผมชอบรอยคําใต้ตาแนละ้วมันดูแบบเหมือนเหมือนคนมีรอยรอยที่มืออะฟิลแบบนอนดึกอะอาโหลดก็มีนะอาโหลดเล่นเป็นจระเข้ไงเห็นไหมพี่อู๋ก็มีน่ารักออกทาไมเราต้องไปใต้ตาขาวมันจะเป็นมันมันจะมันจะขาวไปพี่ม,มือมือพี่น่าจะเลอะ ครีมแด่เลยเพราะว่ามันยังไม่แห้งอ้ยใช่ผมทานนี้อยู่เมื่อกี้บีเคหรอดบ c ค i ิงบาร์ไงกันเวทโอ้โหไม่มีใครเกิดทันน่ะไม่มีใครเกิดทันอ๋อเอคุมมีชื่อโรงแรมเอคุมผมผมซื้อมาเองเอคุมผม ผมซื้อมาตอนนั้นไปที่ชิงเต่าไม่เราไปที่แอสตันแอสตันแบบแอสตันมาตินแอสตันมาตินใช่เจแปนคนิจิวะเราไปที่แอสตันมาตินวาตาชิวะวาตาชิวะวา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 ตาชิว่าแต่เนี้ยชิวะวาชิวะวาอันนั้นมันหมาหรือเปล่า ไปนอนดีกว่าไปอนามน้าเตรียมนอนดีกว่าเดี๋ยวให้กำลังใจอยากให้ทุกคนในในไลฟ์นี้ให้กําลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมก็เป็น first fan meeting in Vietnam นะครับก็แฟนเวียดนามเนี่ยให้การตอบรับดีมากที่ที่อะไรนะ Ho c ิ i m i n อ Airport yes ใช่ครับสหรัใครที่มาไม่ได้ก็ให้กำลังใจนี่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 แต่ว่าเขาแบบ <c oughs> มีแฟนคลับต่างชาติเยอะมากเลยนะไอเขาเพี่อะ อเออก็เนี่ย,ยวีแต่พิมพแบบฟาร์มแบบ from ฟิลิปปินส์ from u k อร์มนู่นฟอร์มนี่น้องโอโบสวัสดีครับสวัสดีครับคือคือนี่ไม่ต้องมานะครับแบบเอ,อ่อมาก็ไม่เจอพวกเรานะครับเพราะอุ้ยงงและไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ไปอุ้ยเดี๋ยวเนี่ยตั้งแล้วก็เป็นเวลดี้รเวลดี้แล้วก็หลับไปเสื้อ <ไป S 2> เขาบอกเสื้อให้ถอดออก <laughs> ใส่ทำไมเฮ้ย <Hey. S 2> เดี๋ยวก็ถอดสู้ๆนะครับโอเคหลักๆโอเคครับทุกคนผมจะไปแล้วผมจะไปนอนแล้วทุกคนว่าตาผมมันน่ากลัวไหมตาพี่ดำไหมครับรถไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่ดำเคตาดำมาจากการนอนด นอนดึกเพราะทำงานหนักทำงานหนักเพราะนอนดึกทำงานหนักเพราะดึกงานหนักผมมีเพลงจะลองให้ฟังไม่เอาดีกว่าไปนอนแล้วประแปลงบินมาดิประแปลงเขาเป็นพี่เราปะวะใช่ประแปลงไม่ดีครับ What is your favorite song at the moment มาชูกาเดลีมวใช่เลยไปฟ Uh, what is your favorite song this moment? Sugar. What? Sugar. Yeah, please. Yeah, fight. You can put it down on me. Okay I'm right, here. Oh my, I'm right here. I'm right here. I'm, I'm right, right here. I'm right here. right here. ลลวาเขาบอกว่าว้าวส่องเอ้ยเพ่งเพ่งลาวย้อนบุญพลาเดเนาะพาเฮามาพบพ่อขอกำลังใจในการทำงานหน่อยสิสู้นะสู้นะครับใส่ถานี่ก้อนลูกสู้นะครับ สู้ๆเด้อสมบองอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอง่วงยังง่วงนั้นละกันกับเขาพี่โอ๋ึตื่นตื่นิรึตื่นตื่นไม่ใช่มันร้องงี้พี่โอ๋ผามีอะไรเนี่ย ทุกคนมันไรสารว์ะเลยทุกคนไม่ต้องมาดูเลยวทุกคนดูนี่เดี๋ยวผมมีอะไรให้ทุกคนดูนี่แล้วถ้าจ่องจมูกพี่มันใสใทำไงอ่ะไม่นะไม่นะมันต้องเก็บยังไงอ่ะเก็บอย่างนี้เหรออ่รุณไม่ใช่อรุณสวัสดิ์ตรงไหน,นไม่มันทำอย่างนี้เว้ยมันก็จะ,ะกลายเป็น อาทิตย์สองแสงใช่มันใช่เหรอ Yes ไปรัทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมาบอกลาทุกคนก่อนโอเคฝัน <Okay. S 2> ดีนะครับทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับนอนหลับฝ <Yeah. S 1> ันดีมีตังใช้จะทําอะไรก็ขอให้เจริญเจริญนะครับอะไรนะฝันดีฝันดีมีตังใช้จะทําอะไรให้เจริญเจริญนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ Good night everybody พูดภาษาเวียดนามให้หน่อยได้ไหมคะ Good night every b o d y ดึงดึงดึงทงดึงคั่ง

อกอยไมเปาดำสีติงโคตมอโตมกโมกคืออะไรแปลือเภาษาไทยกดหนึ่งภาษาอังกฤษกดสองภาษาหลักกดสาม ไม่แหละติดแหละไปแล้ะฟันดีครับไม่เฮ้ย <Hey! S 1> ไปกันแหละเอ็มมุยม,มาอมมา